5 สูตรรักษาฝ้าที่หน้าพังแน่นอนกับหมอเชอรี่เองค่ะ สูตรแรกใช้เท้าน้ำมะนาวเอามาพอกทาถูที่หน้า ไม่ว่าจะเป็นใช้เท้าหรือมะนาวเขาจะมีกรดอยู่ ขนาดเวลาเราหั่นมะนาวแล้วผิวไปโดนน้ำมะนาวเรายังแสบเลยค่ะ นี่ผิวหน้าเราที่บางและอ่อนแอกว่าผิวที่ฝ่ามือเราตั้งเยอะ ไอการเอาใช้เท้าและน้ำมะนาวมาแปะหน้าทำให้ผิวเราไหม้ burn มานักต่อนักแล้วค่ะ ทุกวันนี้ก็ยังรักษา complication กันอยู่เลย สูตร 2 รักษาฝ้าไม่ต้องทากันแดด มันเป็นไปไม่ได้ สาเหตุของฝ้านะคะ เกิดจากแดดและรังสี UV เป็นหลักกว่า 99.99% เลยค่ะ ดังนั้นถ้าจะรักษาฝ้าแล้วไม่ทากันแดดไม่หายแน่นอน สูตร 3 ใช้กรดลอกหน้าแบบที่ลอกออกมาเป็นแผ่นๆ มันไม่ได้ทำในฝรั่ง ฝรั่งที่บ้านเขาไม่มีแดด อากาศไม่ร้อน ผิวเขาเมลานินไม่เยอะ โอกาสในการเกิดผิวไหม้และเป็นรอยดำหลังทำก็จะน้อยตาม แต่ว่าบ้านเรามีทั้งแสงแดด ทั้งรังสี UV และเมลานินบนผิวที่พร้อมจะไหม้ผิวของเราและเป็นรอยดำหลังทำ ดังนั้นการลอกฝ้าด้วยการใช้กรดแบบนี้อย่าหาทำนะคะ สูตร 4 ชอบใช้ครีมทางเน็ต บอกเลยว่าเป็นที่รวมของทุกสารต้องห้าม ไม่ว่าจะเป็นสเตียรอยด์ ปรอท ฟอร์มาลิน วิตามิน A ไฮโดรควิโนน และอื่นๆ อีกมากมายจารไนไม่หมด และอีกอย่างพวกนี้นะคะ ชอบการันตีว่าฝ้าหลุดฝ้าลอกขาวไวขาวเร็วขาวเห็นผลใน 3 วัน 7 วัน มันเป็นไปไม่ได้ ต่อให้ฝ้าหายนะ 3 วัน แต่หน้าพังตลอดชีวิตหมอว่าไม่เอานะคะ สูตร 5 กินวิตามิน A และทรานซามีนโดยไม่ผ่านแพทย์ วิตามิน A โดสที่พอดีจะช่วยผลัดเซลล์ผิวทำให้เซลล์ผิวชั้นนอกเขาหลุดออก และเซลล์ผิวชั้นใหม่ก็จะดันขึ้นมาฝ้าเราก็จะดูจางลง แต่ว่าจะมีช่วงที่ทำให้ผิวบางอยู่ ถ้าช่วงนั้นเราโดนแดดผิวเราจะยิ่งคล้ำและเป็นรอยดำได้มากขึ้น อีกอย่างหนึ่งวิตามิน A ถ้าเกิดว่าโดสเกินในร่างกายเรา ร่างกายเราจะขับออกไม่ได้นะคะ แต่เขาจะสะสมอยู่ในอวัยวะภายในต่างๆทำให้เราไม่สบายได้ค่ะ อีกอย่างทรานซามีนชอบซื้อกันมากินดีนะทรานซามีนจริง ๆ แล้วเป็นยาที่ใช้รักษาเลือดออกมากผิดปกติ เช่นภาวะที่เรามีประจำเดือนมากกว่าปกติ โดยทรานซามีนจะทำให้เลือดเขาเกาะตัวกันเป็นก้อนและไม่ไหลออกมาค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าทรานซามีนกินโดยไม่รู้โดส บริหารยาไม่เป็นก็จะทำให้เราเป็นลิ่มเลือด อุดตันเส้นเลือดในสมองและหัวใจได้ เพราะฉะนั้นอย่าหาทำโดยไม่ผ่านแพทย์นะคะ